รายการธรรมะนิรทุกข์ ชุดเอหิปัสสิโก ควรเรียกกันมาดู เรื่องเพราะอะไรถึงละอวิชชาไม่ได้สักที แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ 24 หน้าที่ 120 ข้อที่ 61
ของ ผัสสะที่มันกระทบ ทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งต่างๆพวกนี้เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรต่างๆขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของผัสสะเนี่ยเพราะสิ่งพวกนี้ที่มากระทบเนี่ย จึงทำให้เรารู้ว่า ชอบหรือไม่ชอบงามหรือไม่งาม จะย้อนกลับมาหาร่างกายเราเนี่ยก็เหมือนกัน ร่างกายเราเนี่ยก็ต้องอาศัยอาหาร เป็นตัวหล่อเลี้ยง รูปก็เป็นอาหารของผัสสะทางตา รสก็เป็นอาหารทางผัสสะทางลิ้นอย่างเงี้ย ในอายตนะทั้งหกเนี่ยมันจะมีอาหารไปหล่อเลี้ยง อาหารทั้งหมดเนี่ยถูกหล่อเลี้ยงไปแล้วทำให้เรา มีชีวิตชีวา มีธาตุขันธ์ที่ดำรงอยู่ได้ กิเลสก็เหมือนกัน กิเลสก็มีอาหารหล่อเลี้ยงเหมือนกัน ไม่ใช่กิเลสไม่มีอาหารนะ กิเลสก็มีอาหารหล่อเลี้ยง อาหารหล่อเลี้ยงของกิเลสคืออะไร ลองเดาสิ กิเลสมีอาหารเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะ อาหารหล่อเลี้ยงของกิเลสคืออะไร ลองเดาสิ ตัณหาคือ ก็ไม่ กิเลสก็มันมีหลายอย่างนะมีหลายอย่างแต่รวมๆแล้วอาหารของกิเลสเนี่ย คือความไม่รู้ เพราะไม่รู้เนี่ยจึงทำให้เรา ได้ เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏอยู่อย่างนี้ตลอดไป นั่นแหละ ตัณหานี่คือความอยาก อยากเข้าไปเพราะความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความอยากเป็นกิเลสไหม เป็นเหมือนกัน นะ เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยรวมหลักๆแล้วเนี่ยเพราะ อาหารของกิเลสก็คือ ความไม่รู้คืออวิชชา ก็เลยจะหยิบพระสูตรเดิมเนี่ยที่เราเคยใช้กันอยู่ตลอดเนี่ยเอามาทบทวนหน่อย นะ ทุกอย่างมีอาหารหมดหล่อเลี้ยงหมดถ้าเราดับอาหารได้ เราก็ดับ การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ได้ แต่ต้องฝึกที่จะดับแล้วก็ต้องเอาไปทบทวนอยู่เรื่อยๆนะ ตัวความไม่รู้เองเนี่ยก็มีอาหาร พระศาสดาบอกไม่ใช่ไม่มีอาหาร พระศาสดาบอกว่า ว่าด้วยอาหารมีนิวรณ์ห้าเป็นอาหาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดเบื้องต้นแห่งอวิชชาย่อมไม่ปรากฏ ก่อนแต่นี้อวิชชามิได้มี แต่มาเกิดมีต่อภายหลังเพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวว่า คำนี้อย่างนี้ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงปรากฏความนี้ว่าอวิชชามีข้อนี้เป็นปัจจัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้อวิชชาเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของอวิชชา ควรจะกล่าวได้ว่านิวรณ์ห้า แม้นิวรณ์ห้า เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของนิวรณ์ห้า ควรกล่าวได้ว่าทุจริตสาม แม้ทุจริตสามเราก็กล่าวว่า มีอาหาร ทุจริตสามนะ เมื่อกี้ถึงลง แม้ว่าทุจริตสามเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของทุจริตสาม ควรจะกล่าวได้ว่า ทุจริตสามนี่คือทุจริตอะไรมั้ง ทุจริตทางไหน ดีที่เรียกว่าทุจริตสาม ทางกาย ทางใจ เอาคือได้สอง วาจา เวลาพูดก็จะพูดเรียงกันกายวาจาแล้วใจ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากล่าวว่าทุจริตสามเนี่ยเราก็จะเข้าใจเลยพระศาสดาจะไม่ได้มาลงรายละเอียดแต่ อาศัยที่พวกเราเนี่ยประพฤติปฏิบัติกันมาเนี่ยให้เข้าใจได้เลยว่านิวรณ์ห้าถ้าพูดนิวรณ์ห้าต้องรวมเข้าใจหมดเลยว่าคืออะไร พูด ทุจริตสามพูดทุจริตสามก็ต้องเข้าใจว่าทุจริตสามคืออะไรมั่ง นะ การไม่สำรวมอินทรีย์ นะคืออาหารของทุจริตสาม ควรจะกล่าวได้ว่าทีนี้ ไม่ได้กล่าวแม้การไม่สำรวมอินทรีย์เราก็กล่าวว่ามีอาหาร ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไร เล่าเป็นอาหารของการไม่สำรวมอินทรีย์ ถ้าพูดถึงเรื่องการไม่สำรวมอินทรีย์เนี่ยก็ต้องเข้าใจอีกเหมือนกัน คำว่าอินทรีย์ อินทรีย์คืออะไรการไม่สำรวมอินทรีย์ อินทรีย์มี ไม่สำรวมอินทรีย์ทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ อายตนะทั้งหกการไม่สำรวมอินทรีย์ อะไรเล่าเป็นอาหารของการไม่สำรวมอินทรีย์ควรจะกล่าวได้ว่าความไม่มีสติสัมปชัญญะ แม้ความไม่มีสติสัมปชัญญะเราก็กล่าวว่ามีอาหาร ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของความ ไม่มีสติสัมปชัญญะ ควรจะกล่าวได้ว่าการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย แม้การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย ควรจะกล่าวได้ว่า ความไม่มีศรัทธา แม้ความไม่มีศรัทธาเราก็กล่าวได้ว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการของความไม่มีศรัทธา ควรจะกล่าวได้ว่าการไม่ฟังสัทธรรม แม้การไม่ฟัง สัทธรรมเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการไม่ฟังสัทธรรม ควรจะกล่าวได้ว่าการไม่คบ สัตบุรุษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังนี้แล การไม่คบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ย่อมยังการไม่ฟังธรรมให้บริบูรณ์ การไม่ฟังสัทธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์ ความไม่มีศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยังการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมยังความไม่มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความไม่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ย่อมยังการไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ย่อมยังทุจริตสามให้บริบูรณ์ ทุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมยังนิวรณ์ห้าให้บริบูรณ์ นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ย่อมยังอวิชชาให้บริบูรณ์ อวิชชานี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดใหญ่ ตกอยู่บนภูเขา เมื่อฝนตกหนักอยู่น้ำนั้นก็ไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมยังซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็ม ซอกเขาลำธารและห้วยที่เต็มย่อมยังหนองให้เต็ม หนองที่เต็มย่อมยังบึงให้เต็ม บึงที่เต็มย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยที่เต็มย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ที่เต็มย่อมยังมหาสมุทรสาครให้เต็ม มหาสมุทรสาครนั้นมีอาหารอย่างนี้และเต็มเปี่ยมอย่างนี้แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การไม่คบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ก็ย่อมยังการไม่ฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์ การไม่ฟังสัทธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์ ความไม่มีศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยังการทำไว้ในใจ โดยไม่แยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายที่บริบูรณ์ย่อมยังความไม่มีสติสัมปชัญญะ ให้บริบูรณ์ ความไม่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ย่อมยังการไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ย่อมยังทุจริตสามให้บริบูรณ์ ทุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมยังนิวรณ์ห้าให้บริบูรณ์ นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ย่อมยังอวิชชาให้บริบูรณ์ อวิชชานี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ ฉันนั้นเหมือนกันแล แล้วพระศาสดาเนี่ยก็ พูดถึงเรื่อง อวิชชาและวิมุตติด้วย ถ้าอวิชชาหมดวิมุตติเกิดไหม ถ้าเราไม่มีอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยเราจะได้อะไร วิชาถูกไหม วิชาก็คือวิมุตติ วิมุตติมีอาหารไหม มีไหม วิมุตติมีอาหารไหม พระศาสดาบอกว่า วิมุตติก็มีอาหารไม่ใช่เรากล่าวว่าไม่มีอาหาร วิมุตติมีโพชฌงค์เจ็ด เป็นอาหาร ถ้าพูดถึงโพชฌงค์เจ็ดเราก็ต้องรู้เลยว่าโพชฌงค์เจ็ดคืออะไร เพราะพระศาสดาจะพูดโพชฌงค์เจ็ดคำเดียว แต่ พระศาสดาเนี่ยเข้าใจว่าพวกเราทุกคนภิกษุทั้งหลายในพุทธกาลรู้แล้วถ้าพระศาสดาพูดคำว่าโพชฌงค์เจ็ด ไล่ตั้งแต่อะไร โพชฌงค์เจ็ดไล่ตั้งแต่อะไร นะ ไล่ตั้งแต่ สติ นะวิริยะ วิริยะ ธรรมวิจยะก่อนนะสติธรรมวิจยะ วิริยะ มีปิติก่อน แล้วปัสสัทธิ แล้วถึง สุดท้ายไปคือ ไล่ไป สติ นะธรรมวิจยะ ต้องธรรมวิจยะ นะสติธรรมวิจยะวิริยะ ปิติ ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันไม่ใช่ ไปทบทวนใหม่อีกทีหนึ่ง แต่เท่าที่นึกได้ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไปทบทวนในพระสูตรอีกทีหนึ่งแล้วกัน พูดถึงวิโพชฌงค์เจ็ดเป็นอาหารนะมีโพชฌงค์เจ็ดวิมุตติจะมีโพชฌงค์เจ็ดเป็นอาหาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าวิชาและวิมุตติมีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของวิชาและวิมุตติควรจะกล่าวได้ว่าโพชฌงค์เจ็ด แม้โพชฌงค์เจ็ด เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิใช่ไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของโพชฌงค์เจ็ดควรจะกล่าวได้ว่าสติปัฏฐานสี่ แม้สติปัฏฐานสี่เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่า เป็นอาหารของสติปัฏฐานสี่ ควรจะกล่าวได้ว่า สุจริตสาม แม้สุจริตสามเราก็กล่าวได้ว่ามีอาหารมิได้กล่าวได้ว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของ สุจริต สาม ควรจะกล่าวว่าการสำรวมอินทรีย์ แม้การสำรวมอินทรีย์เราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการสำรวมอินทรีย์ ควรจะกล่าวได้ว่าสติสัมปชัญญะ แม้สติสัมปชัญญะเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของสติสัมปชัญญะ ควรจะกล่าวได้ว่าการทำไว้ในใจโดยแยบคาย แม้การทำไว้ในใจโดยแยบคายเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ควรจะกล่าวได้ว่า ศรัทธา แม้ศรัทธาเราก็กล่าวว่ามีอาหาร ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของศรัทธา ควรจะกล่าวได้ว่าการฟังสัทธรรม แม้การฟังสัทธรรมเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการฟังสัทธรรม ควรจะกล่าวได้ว่าการคบสัตบุรุษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังนี้แล การคบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมยังการฟังธรรมให้บริบูรณ์ การฟังธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังศรัทธาให้บริบูรณ์ ศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยังการทำไว้ในใจ โดยแยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยแยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมยังสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ สติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ย่อมยังการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ย่อมยังสุจริตสามให้บริบูรณ์ สุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ย่อมยังโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดที่บริบูรณ์ย่อมยังวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ วิชาและวิมุตตินี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ สาธุ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ